กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยที่ 23 รูปทรงและผิวสัมผัส เรื่องที่ 4 นุ่มแข็ง สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูแก้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เด็กๆ เราเรียนกันในเรื่องของนุ่มและแข็งนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำในใบงานเล่มสร้างสรรค์นะคะ หน้าที่ 78 หน้านี้เลย ในหน้านี้นะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆติดสำลีลงในช่องคำว่านุ่ม และติดกิ่งไม้หรือไม้ไอศครีมเรียงเป็นแพ ลงในช่องคำว่าแข็ง จากนั้นเขียนพยัญชนะไทยตามรอยปะ และตัดนำมาติดลงในสำลีหรือกิ่งไม้ตกแต่งให้สวยงาม อุปกรณ์ที่เราต้องมีในวันนี้นะคะเด็กๆก็คือกรรไกรนะคะ ต่อไป กาว ไม้ไอศครีมนะคะเด็กๆไม้ไอศครีมหรือกิ่งไม้ก็ได้นะคะ ต่อไปสำลี แต่ครูแก้วไม่มีสำลีครูแก้วใช้เป็นกระดาษทิชชู่แทนนะคะ เพราะว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยมีลักษณะนุ่ม แต่ไม้ไอศครีมมีลักษณะแข็งนะคะ ถ้าอุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาเขียนพยัญชนะที่อยู่ในช่องสีเหลืองด้านล่างกันก่อนนะคะ เด็กๆดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกคือ พยัญชนะตัวอะไรคะผอผึ้งเป็นรูปผึ้งนะคะ พยัญชนะผอผึ้งผอ เด็กๆเขียนพยัญชนะผอผึ้งเลยค่ะ เราจะเอาดินสอจุดแล้วม้วนหัว ลากลง ขึ้น ลง ขึ้น ผอผึ้งผอ ต่อไป ฝออะไรคะ ฝอฝาฝอ วิธีการเขียนเหมือนกันนะคะเด็กๆแต่หางจะยาวเราจะม้วนหัว ลง ขึ้น ลง ขึ้น ฝอฝาฝอ ต่อไป พอพานพอ เอาดินสอจุด ม้วนหัวขึ้น ลง ขึ้นภูเขา ลงภูเขา และลากขึ้น เป็นตัวพอพานพอ ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ คือตัวฟอฟันฟอนั่นเอง เขียนคล้ายๆกันกับพอพานเลย แต่หางเขาจะยาวขึ้นไปนะคะ ม้วนหัว ลง ขึ้นภูเขา ลง และลากขึ้นยาวๆแบบนี้เลย เรียกว่าตัวฟอฟันฟอ ตัวต่อไปนะคะพอสำเภาพอ ม้วนหัว ขึ้นทำปากทำหลังคา เลี้ยวลากลง พอสำเภาพอ ต่อไปตัวสุดท้ายมอม้ามอนะคะ เอาดินสอจุด ม้วนหัวขึ้น ลง แล้วม้วนหัว ลากขึ้น เป็นตัวมอม้ามอ เมื่อ เรา เขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรานะคะจะ ติดสำลีลงไปในช่องด้านบน ในช่องนี้นะคะเขาเขียนคำว่า นุ่ม คำว่านุ่มนะคะมีตัวนอหนู สระอุ มอม้าไม้เอกนออุมอนุมเอกนุ่ม เขาให้เรานำสำลีลงไปติดนะคะ ลงไปติดในนี้ในรูปภาพก้อนเมฆให้เต็มเลย ต่อไปคำด้านล่างคือคำว่าแข็ง สระเอขอไข่งองูและไม้ไต่คูขอแอะงอแข็ง เขาให้เรานำไม้ไอศครีมหรือว่ากิ่งไม้มาติดเรียงเป็นแพ ให้สวยงาม เดี๋ยววันนี้นะคะครูแก้วไม่มีสำลีครูแก้วขออนุญาตใช้เป็นกระดาษทิชชู่แทนนะคะที่มีลักษณะนุ่มเหมือนกัน ครูแก้วนะคะก็จะทากาวลงไป ในรูปภาพ ที่มีคำว่านุ่มนะคะเด็กๆ ติดลงไปเลยเราจะทากาวลงไป ที่ในเป็นก้อนเมฆนะคะที่ มีคำว่านุ่ม พอทาเสร็จแล้วเราก็จะติดกระดาษทิชชู่ลงไปที่มีลักษณะนุ่มนะคะ ถ้าเด็กๆมีสำลีเด็กๆสามารถใช้สำลีได้นะคะแต่พอดีวันนี้ครูแก้วไม่ได้เตรียมสำลีไว้ ครูแก้วจะติดกระดาษทิชชู่ที่มีลักษณะนุ่มๆลงไป ติดลงไปให้เต็มเลยนะคะ พอเต็มแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเรา จะมาติดไม้ไอศครีมลงไปในนี้นะคะให้เป็นแพรให้สวยงาม ครูแก้วก็เตรียมไม้ไอศครีม ทากาวลงไปในช่องนะคะ พอเราทากาวเสร็จแล้วก็เรียงไม้ไอศครีมหรือว่ากิ่งไม้ลงไปเลย ติดลงไปเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราติดเป็นแพรเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตัดพยัญชนะที่เป็นในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ หรือสามารถตัดเองก็ได้นะ เราก็จะตัด ตามรอยเส้นปะนะคะ พอเราตัดได้แล้วนะคะเด็กๆ เราก็จะนำตัวพยัญชนะนะคะ มาติดใส่ลงไปในรูปภาพ ที่เรา ติด สำลีหรือว่ากิ่งไม้ หรือว่ากระดาษทิชชู่นะคะ เด็กๆติดไปเลย ติดลงไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ใบงานศิลปะของเรา